กูแม่งไม่เคยสำเร็จ มักเจ็บมาผสมสาร แต่ใจกูแข็งอย่างเหล็ก ถึงเจ็บก็ยังทนทาน ล้มลุกคลุกคลานและกระเทพโพงามกัดกรามสู้ทนจนมันนมนาน เคว้งคว้างดังเรือที่มันจมทาง กูจึงเป็นพระรองอยู่ในวงการ แต่กูไม่เคยที่จะคิดหนีแล้วกูก็ไม่คิดจะ escape ถ้ากูไม่ได้ทำให้แม่สบาย to tell you guys I'm checkmate บางคนมันอยากจะเป็น Rapper เพื่อ act กับสาวแล้วก็เช็ค rate แล้วกูขอฝากไปบอกพวกแม่งด้วยว่ากูให้มากกว่า respect แล้วกูจะไม่จอดกลางคัน แม้ใครมันจะบอกทางตัน กูย้ำตลอดแม้ใจถลอกกูต้องได้กอดรางวัล แล้วกูจะไม่จอดกลางทาง แม้ทางที่กูเดินจะกันดารถ้ากูไม่วิ่งถ้ากูไม่สู้เดี๋ยวคลื่นลูกใหม่มันจะตามทัน ก็เพราะว่าฝันที่กูต้องการมันอยู่สกายสขอบฟ้า กูกัดฟันสู้มันกระต่อในทานเส้นชัยกูจะวิ่งไขว่คว้าแค่ไหนเท่าไหร่และไม่ว่าจะยังไงกูไม่สนว่าจิตใจกูจะอ่อนล้ากูบอกกับแม่ดูลูกเป็ดขี้เหร่สักวันจะบินสูงกว่าไก่ฟ้า แล้วมึงคอยดูนะ